คำตอบมันอยู่ที่ไหน วัยรุ่นช่วยหน่อย เคยได้ยิน ที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงมันต้องมองที่ตา เขาว่าสายตาเธอหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ จะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย ชาดาชาดา ชาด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 า ชาดา ชาดา เหมือนคำตอบคำทุกๆครั้งที่ฉันนั้นอยู่กับเธอฉันพูดไม่ออกยิ่งเธอเข้ามาอยู่ใกล้ๆหัวใจฉันเต้นตลอดก็เหมือนว่าเธอนะคิดอะไรแต่เธอไม่เคยบอกเลยอะ เคยได้ยิน ที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงมันต้องมองที่ตา เขาว่าอะไร เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ จะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
ก็เพลงตะกี้เพิ่งร้องมาในงานปาร์ตี้กับทาง Fin Infinity นะคะ ก็ต้องขอบคุณที่ให้พี่นินได้ไปร่วมงานด้วยนะคะ ได้ขึ้นไปแจมเพลงสายตาหลอกกันไม่ได้ของคุมอิงเนาะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรชอบร้องเพลงน้องอิงสงสัยจะอยากลดวัยนิดนึงนะคะ เพราะเพลงนี้สายตาหลอกกันไม่ได้แปลว่าหลายๆอย่างอ่ะมันหลอกกันได้เนาะ โดยเฉพาะ คำพูดจากปากของเราแล้วก็จิตใจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่นินเลยอยากหนุนใจด้วยข้อพระคัมภีร์ที่พระเยซูพูดและเป็นข้อโปรดของพี่นินด้วยนะคะ พระเยซูบอกว่า จริงก็จงว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ พูดแต่เพียงนี้ก็พอ คำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่วนะคะ ภาษาอังกฤษบอกว่า just say a simple yes I will or no I won't anything beyond this is from the evil one นะคะ พี่นิวรู้สึกว่าทุกครั้งที่แบบเห็นสิ่งที่พระเยซูสอนอะมันเป็นอะไรที่เท่มาก แล้วก็มันเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตอะ ง่ายขึ้นนะคะ จริงก็ว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ จริงๆมันเป็นเหมือนเรื่องที่ทำไม่น่ายากเนาะ แต่แบบ หลายๆครั้งเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่า เราเกรงใจคนนู้น เราต้องเอาใจคนนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระเยซูบอกว่าสัจจะจะทำให้เราเป็นไทยนะคะ เวลาที่เราพูดแต่ความจริงเนี่ยจะทำให้เราเป็นไทย แต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือต้องพูดความจริงด้วยใจรัก นะคะ พูดออกมาจากใจที่เต็มด้วยความรักของเราอะค่ะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆนะคะ ก็วันนี้พี่นินก็หนุนใจเท่านี้นะคะ อยากมีชีวิตที่ง่ายก็จริงว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ